ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ค่ะพรรคประชาชนเตรียมขบวนซาเล้งมาค่ะเจี๊ยบอมรัตน์นะคะ ภูมิใจมากที่ได้มายืนท่ามกลางพี่น้องคนเมืองกาญจน์ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะพี่น้องเรามีตัวเลือกใหม่แล้วค่ะ ตัวเลือกใหม่ของเราโกศินทร์เบอร์2นะคะ ในบัตรสีเหลือง เทศบาลเมืองกาญจน์ดีกว่านี้ได้นะคะของสุดท้าย 7 วัน เราเสนอคนที่มีจุดยืนคนหนุ่มนะคะ คนที่มีไฟฝัน คนที่มีพละกำลังนะคะ และมีสวัสดีค่ะ ขอบคุณรถตู้ 3838 รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ
ลดความแออัดของศูนย์สาธารณสุข
ตรงไหนไม่มีคนก็ขับเร็วไปเลย
ของเทศบาล
เนี่ยขับเร็วได้เลยเนี่ย
ลอกท่อระบายน้ำ
พอเจอคนแล้วค่อยค่อยช้า
น้ำท่วมขังทุกชุมชน
สวัสดีค่ะนะคะ พี่น้องคนเมืองกาญจน์ที่รักค่ะวันนี้ค่ะ พวกเราขบวนซาเล้งของพรรคประชาชน อดีตพรรคก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่มีความพร้อมทั้งคนทั้งนโยบาย และบุคลากรนะคะ คุณภาพทุกอย่างจะมาสนับสนุนการทำงานของตองโกศินทร์เบอร์2คนที่พรรคมีความมั่นใจไว้เนื้อเชื่อใจของพวกเขานะคะ ว่าเขาเป็นคนหนุ่มไฟแรงมีความสามารถอายุ 40 กว่าๆพอดีพอดีค่ะกำลังมีกำลังวังชา ตอนนี้มาโจมตีกันว่าผู้สมัครอายุน้อยเกินไปนะคะ เป็นข้อโจมตีที่หาอะไรมาโจมตีไม่ได้แล้วนะคะ พี่น้องฝั่งนู้นร้าน A&K ร้าน A&K สวัสดีค่ะ ไปเลือกตั้งกันนะคะ สวัสดีน้องๆในปั๊มพีทีพี่เจี๊ยบอมรัตน์นะคะ ตัวแทนพรรคประชาชนเป็นผู้ช่วยหาเสียง มาขอคะแนนให้โกศินทร์เบอร์2ในบัตรสีเหลืองด้วยนะคะ ทีมอบตทีมสทประชาสวัสดีที่ในโรงแรมไทยเสรี ฝากเบอร์2พรรคส้มฝากเบอร์2ค่ะพรรคแห่งความหวังนะคะ พอกันทีนะคะ การเมืองแบบเดิมๆนะคะ ถึงเวลาของการเปลี่ยนโดยสงบสันติเปลี่ยนในคูหาเลือกตั้ง 7 วันสุดท้ายขอให้เข้าคูหาอย่างมั่นใจกาเบอร์2กาโกศินทร์เบอร์2คนที่มีศักยภาพมีประสบการณ์การทำงานในระดับเทศบาลมาแล้ว และพรรคการเมืองคุณภาพพรรคก้าวไกล ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนแล้วโลเฮงหมงโลเฮงหมงคะฝากเบอร์2นะคะ ช่วยกันเปลี่ยนเมืองกาญจน์บ้านเรามาให้ความมั่นใจว่าหลังจาก 11 พฤษภาคนเมืองกาญจน์บ้านเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นโยบายระยะสั้น100 วันแรก นโยบาย 1 ปีแรกและนโยบาย 4 ปีสวัสดีแสงเจริญพาณิชย์นะคะ ทุกร้านค้าร้านริ้งนะคะ ทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้พวกเรารณรงค์ชวนไปเลือกตั้งกันเจี๊ยบอมรัตน์ค่ะ สวัสดีขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะร้านไฟฟ้าร้านเมืองการยาสัตว์นะคะสองฝากฝั่งท่านหันมามองพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะฝากโกศินทร์เบอร์2โกศินทร์เบอร์2คือตัวแทนคนรุ่นใหม่คือตัวแทนไฟฝันของพรรคประชาชนค่ะพี่น้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ยินเสียงนี้ฝากเข้าคูหาอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะ
ตอนนี้ข้างหน้าตรงนั้นนะครับฝนตกแถวประมาณ5 ล้อ
เหรอ อ๋อ
อะไรนะ
เขาบอกข้างหน้าฝนตก
ฟังด้วยนะครับฟังด้วยครับ
ค่ะนะคะเนี่ยขบวนซาเล้งคนหนุ่มสาวของพวกเราค่ะนี่คือขบวนแห่งความหวังวันนี้มาเคาะประตูหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเพราะว่าตลอดเส้นทางนะคะ
ไม่เป็นไรฝนตกก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่แรง
ได้ตลอดเส้นทางค่ะคนเมืองกาญให้การต้อนรับขบวนซาเล้งเราอย่างอบอุ่นดิฉันเห็นแววตาแล้วเรารู้เลยว่าคนเมืองกาญอยากเปลี่ยนแล้วอัดอั้นไม่รู้จะเปลี่ยนตรงไหนชวนไปเปลี่ยนในคูหาเลือกตั้งนะคะเลือกตองเบอร์2ตองโกศินทร์เป็นคนที่พรรคไว้วางใจและคัดสรรแล้วไม่ได้ส่งทุกจังหวัดนะพี่น้องจังหวัดไหนไม่พร้อมไม่ส่งนะคะเรามั่นใจในตัวผู้สมัครและเราก็มั่นใจในบุคลากรประสบการณ์ความรู้ของพรรคที่จะมาสนับสนุนนะคะพี่น้องที่ติดไฟแดงด้วยกันตรงนี้ค่ะดิฉันเป็นตัวแทนพรรคยืนยันว่าเลือกตองโกศินทร์เบอร์2แล้วได้ทั้งคนได้ทั้งพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทยท่านจะได้พิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเป็นทูตท่องเที่ยวท่านจะได้ Thanathorn Juangroongruangkit มาทำน้ำประปาใสสะอาดไหลแรงตลอดทั้งปีท่านจะได้วิโรจน์ ลักขณาอดิศรมาปราบทุจริตคอร์รัปชันท่านจะได้รังสิมันต์โรมมาดูแลเรื่องความมั่นคงชายแดนเพราะเมืองกาญเป็นเมืองที่ติดกับชายแดนรังสิมันต์โรมเป็นประธานกรรมาธิการ กิจการชายแดนนะคะได้ทั้งพรรค ของแถมมากมายขนาดนี้ไม่มีใครให้ท่านได้อีกแล้วนอกจากพรรคประชาชนที่มีความตั้งใจที่จะใช้ศักยภาพทั้งหมดที่เรามีเปลี่ยนเมืองกาญบ้านเราให้ดีกว่านี้ทั้งคุณภาพชีวิตคุณภาพการศึกษาการรักษาพยาบาลฝากด้วยนะคะพี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้บ่ายๆอย่างนี้เห็นรอยยิ้มคนเมืองกาญแล้วก็ทำให้มีแรงนะคะถ้าท่านอยากเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงขอแรงหน่อยนอกจากเข้าคูหาเป็นเลือกตั้งแล้วขอให้เกี่ยวแขนคนข้างบ้านไปด้วยนะคะร้านอาชีพร้านเกรียงไกรสวัสดีร้านเกรียงไกรค่ะไปเลือกตั้งกันเชิญชวนไปเลือกกรีนฟลาเวอร์โอขอบคุณที่โบกมือสวัสดีค่ะ ขอบคุณจากใจร้านมิตรยนต์มิตรยนต์กลการมิตรยนต์กลการฝากเบอร์2ด้วยนะคะเจี๊ยบอมรัตน์ขอเสียงทุกท่านนะคะเราขอโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อเปลี่ยนได้แล้วเมืองกาญจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกเลยร้านรุ่งเจริญทำเบาะค่ะรุ่งเจริญทำเบาะฝากเบอร์2ด้วยค่ะพี่น้องที่รถติดตรงนี้ขบวนซาเล้งขบวนธงสีส้มของพรรคประชาชนพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทยอดีตพรรคก้าวไกล คนเมืองกาญเคยไว้ใจเลือกพรรคก้าวไกลให้เป็นพรรคอันดับหนึ่งคะแนนสูงสุดในจังหวัดคือพรรคก้าวไกลเราพลาดโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่พลาดครั้งนี้แสดงพลังในคูหาวันที่ 11 เลือกโกศินทร์เบอร์2ในบัตรสีเหลืองเลือกโกศินทร์เบอร์2ในบัตรสีเหลืองแล้วท่านก็จะได้นายกเทศบาลนายกเล็กนะคะร้านอาป๋าเนื้อย่างเกาหลีอาป๋าเนื้อย่างเกาหลีถ้าได้ยินเสียงนี้พวกเราชวนไปเลือกตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเมืองกาญด้วยนะคะล้างรถนะคะอัตโนมัติ8 นาทีจริงหรือเปล่านะคะขอบคุณมากค่ะฝากเบอร์2ไว้ในอ้อมใจใครเลือกไม่ได้ใครไม่ได้มีทะเบียนบ้านก็เกี่ยวแขนบอกชักชวนกันนะคะอย่าให้น้อยหน้าลำพูนนะคะคลินิกแว่นตาโฟกัสคลินิกแว่นตาโฟกัส ลำพูนทำสำเร็จมาแล้ว3 เดือนแรก3 เดือนแรกสวัสดีชัยมงคลชัยมงคลโอขอบคุณมากส่งเสียงทักทายได้ยินแล้วค่ะชื่นใจน้องๆในปั๊มด้วยนะคะน้องๆในปั๊มถ้าบ้านอยู่ในเขตเทศบาลวันอาทิตย์ที่ 11 เข้าคูหากันกาพรรคสีส้มเปลี่ยนเมืองสีเทาๆอึมๆครึมๆไม่เจริญสักทีเปลี่ยนเป็นเมืองสีส้มดีไม่ดีคะ ดีมากมีลูกคู่นะคะเลือกโกศินทร์แสดงว่าตั้งใจฟังเลือกโกศินทร์เบอร์2นะคะเปลี่ยนเมืองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรถโหอุตส่าห์เปิดกระจกนะเห็นละชื่นใจค่ะเปลี่ยนเมืองสีเทาอึมครึมไม่เจริญสักทีนะคะเปลี่ยนเป็นเมืองสีส้มเอาพิธามาเป็นผู้ท่องเที่ยวแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นแหละบูมแบบสนั่นหวั่นไหวนะคะทำได้ค่ะนะมีคนพร้อมสนับสนุนสวัสดีค่ะไปเลือกพรรคกันนะพรรคส้มกัน เลือกพรรคส้มเพื่อการเปลี่ยนแปลงสวัสดีร้านชานมยกล้อชานมยกล้อกาเบอร์2นะมองพี่โกศินทร์ใหญ่เลยคิดว่าเป็นพิธามาเองนะคะความหล่อใกล้เคียงกันมากๆนะคะสวัสดีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกอูนะคะไปเลือกเบอร์2นะคะเลือกพรรคส้ม ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูเจฟาอาหารตามสั่งสวัสดีฝั่งนู้นด้วยนะคะใครได้ยินเสียงนี้ทุกท่านคะไม่ทราบว่าเสียงดังแค่ไหน พวกเราพร้อมแล้วค่ะพร้อม ทั้งคนพร้อมทั้งนโยบายพร้อมทั้งศักยภาพส่วนบุคคลและส่วนสนับสนุนนะคะข้างๆดิฉันนี่มีเสือ มีนักธุรกิจใหญ่นะคะเฮียวิเชียรนักธุรกิจใหญ่เจ้าของขนมปังสีฟ้าค่ะ รับรองได้ฉลองสีฟ้ากันทั่วเมืองกาญจน์หลังเลือกตั้ง อันนี้ไม่ได้สัญญาว่าจะให้นะเฮียเขาไม่ได้ให้นะคะ <laughs> ไปเลือกตั้งกันค่ะ ไปเลยโรงพยาบาลไปเลย
แน่นอนนะ อาบูนะฮะยังกระเป๋าหลุดไป จับไปหน่อยนะพี่
นี่เมืองของเราหมดเลยเหรอ พอดีนี่ผ่านโรงพยาบาลเลยไม่ได้ใช้เสียง โอเคถึงศาลากลางจังหวัดแล้วนะคะหลังคาสีน้ำเงินพี่น้องฝั่งนู้นที่วินมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่เลยฝากกาเบอร์2ด้วยนะคะเสียงของเจี๊ยบอมรัตน์ตัวแทนพรรคประชาชนวันนี้เคาะประตูเชิญชวนไปใช้สิทธิ์ของเราไปทำหน้าที่พลเมืองค่ะพี่น้องนี่คือหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องเข้าคูหานะคะการเมืองระดับชาติจะต้องคู่ไปกับการเมืองท้องถิ่นนะคะให้สสพรรคประชาชนทำงานในสภาและให้ชัยชนะกับการเมืองท้องถิ่นเพื่อไปบริหารงบประมาณปีละประมาณ500 ล้านบาทค่ะการเมืองท้องถิ่นเป็นการเมืองที่ใกล้ชิดกับพวกเรามากกว่าการเมืองระดับชาติอีกนะคะคุณภาพชีวิตตื่นมาน้ำไม่ไหลน้ำไหลไฟสว่างทางดีทุกอย่างนะคะท่อระบายน้ำปัญหาจุกจิกอยู่ที่วิสัยทัศน์อยู่ที่วิสัยทัศน์ของนายกเทศมนตรีนะคะซึ่งเราจะได้คนใหม่แล้วนะคะก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กในนั้นหลายคนฝากกาเบอร์2ขอบคุณที่โบกมือค่ะ อีกไม่กี่วันเราจะได้ผู้นำยุคคนยุคใหม่นะคะที่มีวิสัยทัศน์ที่จะมาเปลี่ยนแปลงเมืองกาญจน์บ้านเราค่ะนะคะฝนเริ่มตกแล้วนะสุพรรณเจริญยนต์ฝากกาเบอร์2ทุกท่านนะคะ ทุกคนทุกท่านฝากกาเบอร์2แล้วอาจจะเปลี่ยนแผนไปเดินตลาดได้นะที่มีหลังคาถ้าอยากนั้น มีตลาดไหมตอนบ่ายหรือไม่มี อ๋อโอเคไปเลือกตั้งกันนะพี่ฝากเบอร์2นะ
ไม่ตกหรอก
เลือกพรรคสีส้มเบอร์2
ไม่ตกหรอก
ไปเลือกพรรคส้มกันนะคะ
ไม่เป็นไรมีสองแถวตามมา
โอเค พี่น้องคนเมืองกาญโอ้ขอบคุณค่ะโอ้ ไปเลือกตั้งกันนะพี่เสื้อแดงไปเลือกตั้งกันโอ้โหมีส่งเสบียงด้วย โอเค โอ้ขอบคุณมาก
ของร้านกาแฟฮะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมาก ค่ะ อ้าว ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณจากใจ โกศินทร์ อ้าวโกศินทร์เบอร์2ก่อนโกศินทร์
โกศินทร์
โกศินทร์
เบอร์2
โกศินทร์
เบอร์2
โกศินทร์
เบอร์ 2
โกศินทร์
เบอร์2
โอ้ได้กาแฟส้ม ได้กาแฟส้มด้วยนะคะขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจนะให้พี่มายืนด้านนี้ค่ะ
ถ่ายรูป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  เบอร์2หน่อยครับ
ได้กาแฟส้มด้วย
เบอร์2เลือกเบอร์2
กาแฟส้มกาแฟส้ม โกศินทร์เบอร์2ขอบคุณมากนะคะ ตอบรับดีนะตลอดเส้นทางก็ใช้ได้มากค่ะค่ะขายดีๆนะคะเดี๋ยวมีโอกาสมานั่งดื่ม
น้องพี่
เฮ้ย
ขอบคุณจากใจค่ะ
ไป
พี่น้องคนเมืองกาญคะ อากาศเย็นขึ้นมาทันทีเลยนะคะพร้อมกับกาแฟส้มค่ะจากร้านกาแฟที่อร่อยที่สุดในเมืองกาญชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านแหละ
ขอบคุณมากค่ะ
11 พฤษภาครับเรามีนัดกันนะครับไปเลือกตั้งกันเข้าคูหานะครับ